ครับสวัสดีครับผมชาญชัยจันดีนะครับเจ้าของร้านดีเจริญวัสดุซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรถแต่ก็เป็นรถเก่าซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆก็คือในเรื่องของการซ่อมบำรุงนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าหากว่างานเร่งด่วนนะครับรถเสียก็ทำให้เราสะดุดในเรื่องของการส่งของ ก็เลยได้ตัดสินใจหารถใหม่นะครับก็เลยได้ไปเจอกับพวกลิฟแชมป์แล้วก็การการันตีในเรื่องของอเครื่องยนต์เขามีอะไหล่พร้อมมีทั้งระบบไซส์ชิปนะครับสามารถที่จะสไลด์ได้ก็ถือว่าเสริมสภาพคล่องของการใช้รถศูนย์บริการของแชมป์เองนะครับก็มีทีมเซอร์วิสนะครับที่จะมาตรวจเช็คตลอดระยะเวลา3ปีเนี่ยฟรี ฝากถึงสำหรับท่านใดนะครับที่มีธุรกิจที่จำเป็นที่จะต้องใช้รถโฟล์คลิฟช่วยทุนแรงก็อยากที่จะให้ท่านเนี่ยนะครับได้อาตัดสินใจในการจัดซื้อรถถือว่าเป็นรถที่มีคุณภาพสามารถที่จะประหยัดเงินในกระเป๋าได้เยอะเลยทีเดียวแชมป์เยี่ยม กดติดตามแล้วอย่าลืมกดประคังแจ้งเตือนจะได้ชมวิดีโอใหม่ก่อนใครนะครับเคล็ดลับพารวย